ขอต้อนรับสู่รายการ Health Club เปิดตำรับวังพรมนะครับ รายการที่มีเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพตามแบบฉบับต้นตำรับวังพรมครับ ตัวกัญชงกัญชานะครับ ก็ มันจะต่างกันโดยกฎหมายก็คือในเรื่องของสารเมาก็คือ ที เอช ซี ตัวกัญชาเนี่ยนะครับจะมี ที เอช ซี เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก แต่ตัวกัญชงเนี่ยจะมี ที เอช ซี ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักนะครับ อันนี้คือตามกฎหมายไทยเลยนะครับ สารที่อยู่ในนั้นก็จะมี สามสี่กลุ่มนะครับหลักๆเลยนะครับก็คือกลุ่มแคนนาบินอยด์แคนนาบินอยด์ก็ก็คือสารรวมถึงสาร ที เอช ซี ซี บี ดี ก็คือตัวไม่เมานะครับตัว ที เอช ซี คือตัวเมา ซี บี ดี คือตัวไม่เมานะครับตัว ซี บี เอ็น ซี บี จี พวกเดลต้าแปด ที เอช ซี เดลต้าเก้า ที เอช ซี พวกนี้นะครับพวกนี้เขาเรียกว่ากลุ่มแคนนาบินอยด์ซึ่งจะมีทั้งในกัญชงและกัญชา นะครับแต่ใน ตัวกัญชงเนี่ย ซี บี ดี จะมีเยอะจะมีเยอะมาก ซี บี ดี นะฮะ ซึ่ง ซี บี ดี เนี่ยเป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะครับแล้วก็กฎหมายไทยเปิดให้ใช้ ซี บี ดี ได้ นะครับทั้งในเรื่องของเครื่องสำอางเครื่องดื่มอาหารนะครับ human care animal care นะครับอาหารเสริมของสัตว์อะไรพวกนี้นะครับเพราะนั้น ซี บี ดี เนี่ยโอเคมากส่วนตัว ที เอช ซี เนี่ยจะมีเยอะในกัญชานะตัวนี้นิยมใช้ทางการแพทย์เพราะว่ามันต้านมะเร็งได้ดีมากนะครับแต่ถ้าเสพหรือบริโภคไปเยอะๆก็เมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของแคนนาบินอยด์โอเคนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่ากลุ่มเทอร์พีน นะเทอร์พีนก็คือเรื่องกลิ่นนะฮะดอกกัญชงดอกกัญชาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับเช่น ดอกกัญชงหนึ่งหนึ่งดอกอาจจะมีเทอร์พีนปนอยู่ในนั้นประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าตัวแต่ว่าสัดส่วนมันอาจจะต่างกันก็ทำให้เป็นกลิ่นเฉพาะของสายพันธุ์นั้นๆกลุ่มที่สามก็จะเป็นพวกไอโซฟลาวานอยด์ นะครับไอโซฟลาวานอยด์ก็เป็นสารที่ antioxidant สารที่มีประโยชน์ทั่วๆไปที่อยู่ในพืชพันธุ์ธัญญาหาร นะครับรวมถึงอยู่ในพืชกัญชงกัญชานี้ด้วยนะครับส่วนตัวสุดท้ายก็คือไฟเบอร์คือกากอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเราก็จะ โฟกัสมาที่สารแคนนาบินอยด์นะเพราะว่ามันมีสรรพคุณทางเภสัชวิทยาค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้เป็นอาหารเสริมได้ นะครับ คือตอนนี้ทุกคนจะเห็นหลักๆก็มีสองตัวก็คืออที่พูดถึงในสื่อในทุกวงการเนี่ยก็จะพูดถึง ซี บี ดี กับ ที เอช ซี นะฮะ ซี บี ดี กับ ที เอช ซี เนี่ยสูตรทางเคมีนะฮะสูตรโมเลกุลเนี่ยเหมือนกันเลย แต่สูตรโครงสร้างต่างกันนะครับ ที เอช ซี ที่ว่าเนี่ยคือเดลต้าไนน์ก็คือเดลต้าเก้านะครับเดลต้าไนน์ ที เอช ซี นะฮะ tetrahydrocannabinol เดลต้าไนน์ tetrahydrocannabinol ซึ่งสารตัวนี้ออกฤทธิ์ทางประสาทนะครับก็คือกดประสาทก็ถ้าเราบริโภค ที เอช ซี ไปก็เหมือนเมากัญชานะครับก็จะมีจินตนาการเพ้อฝันนะครับแล้วก็น็อกนะฮะหัวจะหนักนะฮะเนี่ยนี่คือ side effect หัวหนักเลยหัวทิ่มเลย นะครับนอนไปก็เช่นเมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเนี่ยก็ไปตื่นอีกทีก็ทุ่มหนึ่งของอีกวันหนึ่งนะฮะก็คือใครที่แพ้เนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับแต่ ที เอช ซี เองเนี่ยมีรายงานทางการแพทย์ว่ามันต้านเซลล์มะเร็งได้ดีมากนะฮะจึงนิยมเอาไปรักษาผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับแล้วก็ใช้ในทางการแพทย์หลายตัวแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์ นะฮะเช่นผู้ป่วยโรค เอช ไอ วี นะครับ ที เอช ซี เนี่ยก็กระตุ้นการอยากกินอาหารได้ ก็ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนี่ดีขึ้น นะฮะหรือผู้ป่วยที่เป็น โรคเกี่ยวกับผิวหนังนะครับ เช่นเป็นสะเก็ดเงินอะไรพวกนี้นะครับ ที เอช ซี เนี่ยต้าน เชื้อโรคพวกนี้ดีมากนะครับใช้รักษาสะเก็ดเงินได้ดี นะครับหรือในเรื่องของป้องกันการสั่นนะเช่น โรคพาร์กินสันหรือว่าเด็กที่เป็นโรคลมชักนะครับตั้งแต่เด็กเนี่ยนะครับก็จะสั่นอยู่ตลอดเวลาควบคุมตัวเองไม่ได้ ที เอช ซี ก็จะทำให้สงบขึ้นสงบก็คือเมานั่นแหละครับนะฮะเพราะนั้นเนี่ยคุณหมอจะต้องคำนวณโดสนะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่อะไรยังไงนะแล้วก็จำกัดใช้ในวงการแพทย์นะครับซึ่งอย่าลืมนะครับว่า ที เอช ซี เนี่ยมันมีเยอะในกัญชานะครับเพราะฉะนั้นกัญชาจึงนิยมใช้ในทางการแพทย์ ส่วนตัว ซี บี ดี นะฮะ มีสรรพคุณทางเภสัชวิทยาคล้ายๆกับ ที เอช ซี เลยแต่ไม่เมาครับ นะฮะเพราะฉะนั้น ซี บี ดี จึงเปิดกว้างทั่วโลกนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ ให้การยอมรับนะครับกฎหมายค่อยๆเปิดมาเรื่อยๆ ถ้าพูดถึง ซี บี ดี เรานึกถึงสารในอดีตที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือคาเฟอีน คาเฟอีนในอดีตเนี่ยถือเป็นยาเสพติดกว่าจะมาปลดล็อกให้มาใส่ในชากาแฟน้ำอัดลมน้ำดำเครื่องดื่มชูกำลังก็ใช้เวลานานมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูประวัติเลยของคาเฟอีนก็เหมือนกับ ซี บี ดี ปัจจุบันเนี่ยฮะก็คือถูกกันไว้ก่อนด้วยกฎหมายแต่ปัจจุบันก็ใช้ในอาหารทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้น ซี บี ดี เนี่ยที่กำลังเป็นอินเป็นเทรนด์เนี่ยเข้ามานะครับก็จะคล้ายๆกับคาเฟอีนครับเพราะ ซี บี ดี มีสรรพคุณทางเภสัชวิทยาเขาเรียกว่าอาหารที่เป็นยา ซี บี ดี ถือว่าเป็นอาหารนะครับในกฎหมายของยุโรปและกฎหมายของอเมริกาเนี่ยถือว่า ซี บี ดี เป็นอาหารแต่เผอิญมันเป็นอาหารที่ออกฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาได้นะมันต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากนะต้านการอักเสบได้ดีมากทำให้สุขุมลุ่มลึกนะหลับสบายนะครับแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดนะซึ่ง ซี บี ดี ลดน้ำตาลในเลือดได้ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับโอเมก้าสามหกเก้าอะนะฮะที่อยู่ในน้ำมันดีๆหรือทำหน้าที่คล้ายๆกับสารที่อยู่ในกระเทียมซึ่งก็ลดน้ำตาลในเลือดได้เช่นกันใช่ไหมครับทำให้รู้สึกสงบมีสมาธิมากขึ้นก็เหมือนกับวิตามิน บี สิบสอง นะที่อยู่ในนมถั่วเหลืองอะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้น ซี บี ดี จึงเป็นเทรนด์ใหม่ที่นิยมแล้วก็ตลาดเปิดกว้างและที่สำคัญ ซี บี ดี มีเยอะในกัญชงครับ ในด้านอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของการศึกษาค้นคว้าวิจัยเชิงลึกของนักวิทยาศาสตร์นะครับเช่นใน มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีการเขาเรียกว่าต่ออนุพันธ์ก็คือเอา ที เอช ซี กับ ซี บี ดี เนี่ยมาต่อโมเลกุลนะครับเพื่อศึกษาว่ามีฤทธิ์ทางยามากกว่านี้หรือไม่นะครับมีฤทธิ์ในการนอกจากมะเร็งแล้วเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มศักยภาพมันให้มันรักษาได้เฉียบขาดมากกว่านี้หรือไม่ก็มีฤทธิ์ในเรื่องมีประโยชน์ในเรื่องของการศึกษาวิจัยเชิงลึกในทางการแพทย์และเภสัชวิทยานะครับในส่วน ซี บี ดี ก็จะในเรื่องของการทำอาหาร นะครับหรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมหรือเครื่องดื่มนะครับที่จะ ทำให้ คงสภาพได้นานขึ้นป้องกันการบูดได้มากขึ้นนะครับรวมถึงการปริมาณการใช้ถ้าเยอะขึ้นในอนาคตก็จะมีการสังเคราะห์สาร ซี บี ดี เลียนแบบขึ้นมาก็จะคล้ายๆกับคาเฟอีนนั่นแหละครับคาเฟอีนที่ใช้ในเครื่องดื่มชูกำลัง ทั่วโลกตอนนี้ไม่ใช่คาเฟอีนที่สกัดจากใบชานะครับไม่ใช่คาเฟอีนที่สกัดจากดอกจากต้นกาแฟนะครับแต่เป็นคาเฟอีนสังเคราะห์เช่นกันครับ ซี บี ดี ถ้ามันมีประโยชน์มหาศาลและใช้กันในวงกว้างในอนาคตก็หนีไม่พ้น ซี บี ดี สังเคราะห์นะครับ กัญชงกัญชานะครับกฎหมายไทยหรือการโฆษณาหรือที่ประชาชนรับรู้นะครับไกลๆว่ามันเสรีแต่ความจริงมันไม่ได้เสรีอย่างนั้นนะครับผู้ที่จะทำด้านนี้ต้องขอใบอนุญาตก่อนนะครับถ้าเราขออนุญาตมีใบอนุญาตเราก็ดำเนินการ ทุกอย่าง ไปโดยถูกต้องนะครับวันนี้ถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับแต่ว่าข้อจำกัดในของของกัญชาเนี่ยจะเยอะกว่านะครับเพราะว่าห้ามเอาออกมาข้างนอกเลยก็คือต้องมีการจำหน่ายจ่ายแจกในโรงพยาบาลเท่านั้นและผู้ถือใบอนุญาตถึงจะมีสิทธิ์ใช้นะครับยกเว้นตัวใบกิ่งรากอันนี้ผู้มีใบอนุญาตปลูกสามารถจำหน่ายให้ประชาชนทั่วไปได้แต่ว่าประชาชนทั่วไปก็ต้องระมัดระวังการบริโภคกัญชา ต้องบริโภคแต่พอเหมาะนะครับเพราะว่าต่อให้เป็นส่วนของใบไม่ใช่ดอกรับประทานเยอะๆก็เมาได้เช่นกันแต่ในส่วนของกัญชงเนี่ยนะครับตัว ที เอช ซี แทบจะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กฎหมายมันเพิ่งบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยังไม่มีใครที่ได้ใบอนุญาตปลูกอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับแต่หลังจากนี้สักประมาณเดือนกันยาตุลาเนี่ยเราจะเห็นผลิตภัณฑ์ของกัญชงออกมาเยอะแล้วนะครับก็ติดตามนะครับสำหรับใครที่ชอบสาระดีๆนะครับแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามรายการ Health Club เปิดตำรับวังพรมนะครับก็ติดตามได้ ย้อนหลังได้นะครับโดยการเข้าชมใน episode ต่างๆนะครับแล้วก็รอติดตามในคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามก็คอมเมนต์ลงมานะครับ